สวัสดีครับสำหรับ EP เจ็ด นี้นะครับ เราจะมาตกแต่งฟอร์มของเรานะครับ ให้สวยงามยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โดยการใช้นะครับฟอนต์ที่ชื่อว่า Font Awesome นะครับ มาตกแต่งฟอร์ม มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เปิดแท็บขึ้นมานะครับ เพื่อเปิด Google ขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับค้นหานะครับ ให้คลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า font นะครับ awesome นะครับ F O N T วรรค A W E S O M E นะครับ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Font Awesome นะครับ จากนั้นนะครับ ให้กดปุ่ม Enter ครับ แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์แรกเลยครับ Font Awesome นะครับ คลิกครับ เมื่อคลิกมาที่ Font Awesome นะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ ให้เรามาที่ไอคอนตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ไอคอนครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับ ให้เรามาด้านซ้ายมือให้คลิกไปตรงคำว่าฟรีนะครับ คลิกที่ฟรีครับทุกอันตอนนี้นะครับที่เรามองเห็นคือฟรีหมดเลยนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งาน Font Awesome ใช้อย่างไรนะครับ สมมติว่าเราต้องการอยากได้นะครับไอคอนนะครับ รูปใดรูปหนึ่งนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในฟอร์มของเรานะครับ เช่นเอามาไว้ตรงข้างหน้าฟอร์มนะครับ เอา Font Awesome มาใส่ตรงนี้ เราก็นะครับเลือกรูปที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมสนใจรูป Apple นะครับ ก็คลิกไปที่รูป Apple นะครับ พอคลิกไปที่รูป Apple มันจะพาเรามาที่หน้านี้ครับ เสร็จแล้วนะครับจะมีโค้ดตรงนี้นะครับ ให้เรา Copy นะครับ พอเอาเมาส์มาชี้เขาจะขึ้นคำว่า Copy เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะขึ้น Copy เรียบร้อยนะครับ พอ Copy เรียบร้อยเสร็จให้เรากลับมาที่โค้ดของเราครับ โค้ดตรงนี้ของเราก็จะอยู่ที่ไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาตรงคำว่าฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ เอส สี่ สแลช เอส สี่ นะครับ ให้เอาเคอร์เซอร์นะครับมาวางไว้ข้างหน้า for fun นะครับ ตรงฟอร์มบันทึกข้อมูลเอาไว้ข้างหน้า for fun นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นโค้ดนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่า i class นะครับ เท่ากับ fast far แบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่านะครับ แล้วก็ slash i นะครับ มันเป็น i slash i นะครับ จากนั้นนะครับ เนื่องจากว่ารูปนี้มันก็คือตัวหนังสือหนึ่งตัวนะครับ มันจะติดกัน มันจะชิดกันเกินไปนะครับ ให้เราเคาะวรรคหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ ให้มันมีระยะห่างนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราวางแบบนี้จะยังใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีลิงก์ของ Font Awesome นะครับ มาใส่ในส่วนของ head นะครับ เพราะฉะนั้นให้เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ให้พิมพ์คำว่า ซี ดี เอ็น ขึ้นมาอ่าตัวนี้เลยนะครับ ซี ดี เอ็น แล้วก็ Font Awesome ครับพิมพ์ตามนี้นะครับ ซี ดี เอ็น วรรค Font วรรค Awesome นะครับแล้วก็กด Enter นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ลิงก์นะครับลิงก์ที่มันมีคำว่า ซี ดี เอ็น เจ เอส ดอท คอม นะครับ Font Awesome Library ซี ดี เอ็น เจ เอส แบบนี้นะครับ Free and Open นะครับให้มาที่ลิงก์นี้นะครับ จากนั้นคลิกหนึ่งครั้งครับ พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จจะพาเรามาที่เว็บนี้ครับ แล้วก็มาบรรทัดแรกเลยนะครับ สีส้มๆตัวนี้นะครับ ซี ดี เอ็น นะครับ ตรงนี้นะครับ และให้มาคลิกที่นะครับสัญลักษณ์สคริปต์นะครับที่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า slash แล้วก็มากกว่านะครับ คลิกตรงกลางนี้คลิกหนึ่งครั้งครับ จะเป็นการ Copy นะครับ พอ Copy เสร็จนะครับ ให้กลับมาที่สคริปต์ของเราครับ จากนั้นนะครับ เอามาไว้ในส่วนของ head slash head นะครับ ตอนนี้ในส่วนของ slash head ของเราเนี่ยครับมาถึง slash style นะครับ เราเอา cursor มาไว้ตรงนี้นะครับ กด enter ลงมานะครับ ก่อน slash head นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ลิงก์แบบนี้ครับสามบรรทัด เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh หน้านี้ดูครับ กด refresh ครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ Font Awesome ครับเป็นรูปนี้นะครับ อยู่ในฟอร์มของเราเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะเอามาใส่ตรงหน้าชื่อนามสกุลนะครับ เราก็ไปที่นะครับเนี่ยหน้านี้นะครับ กด back นะครับอ่ากด back ก็ได้นะครับอ่ากด back ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะมาที่นะครับ free นะครับมาที่ free เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกนะครับอ่าใส่ชื่อ ตรงนี้อาจจะเป็น user นะครับเราก็ลอง search ดูก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ครับ ลองพิมพ์คำว่า user เนี่ยมันก็จะเป็นรูปไอคอนคนนะฮะ ชื่อนะครับชื่อ สมมติว่าเราต้องการนะครับจะเอารูปนี้ครับแทนคำว่าชื่อนะครับ เราก็หาตัวนี้ดีกว่านะครับมีดินสอด้วยนะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เรามาเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ copy เอช ที เอ็ม แอล และคลิกหนึ่งครั้งนะครับ พอคลิกเสร็จกลับมาที่โค้ดของเราครับ มาตรงคำว่าชื่อเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีคำว่าชื่อนะครับ เอา cursor มาไว้ข้างหน้าชื่อ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกันเกินไป กดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึกแล้วก็ลอง refresh ดูครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ เราก็จะได้ Font Awesome นะครับ เป็นสัญลักษณ์หรือว่าอีโมจิสวยๆอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ นามสกุลนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับเราก็มาหน้านี้นะครับ ก็กด back อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเอารูปไหนเป็นนามสกุลนะครับ เราก็มาเลือกดูนะครับ สมมติว่าผมจะใช้รูปนี้อ่ารูปนี้ก็ได้เครื่องหมายบวกก็ได้อ่ะคลิกลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็คลิกลงไป Copy โค้ดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ Copy เสร็จก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ แล้วไปตรงคำว่านามสกุล เอาเคอร์เซอร์คลิกลงไป Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วก็เคาะวรรคหนึ่งครั้งนามสกุล กดปุ่มบันทึกครับกดปุ่มบันทึก บันทึกเสร็จนะครับ กด refresh ดูครับ เรียบร้อยนะครับมีสวยๆขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ หรือแม้แต่บันทึกข้อมูลนะครับถ้าเราอยากใส่สัญลักษณ์ข้างหน้าด้วยนะครับ เราก็ครับมาที่ Font Awesome เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์คำว่าบันทึกน่าจะเป็นมีคำว่า save ไหมลองดู save อ่ะมีนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์การบันทึกนะครับก็เลือกเอาจะเอาตัวไหนสัญลักษณ์ไหนนะครับสมมติว่าบันทึกนะครับอ่าเป็นรูปแผ่นดิสก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกลงไป บันทึกเสร็จเราก็มาที่เดิมครับตรงนี้นะครับ copy เอช ที เอ็ม แอล คลิก คลิกเสร็จนะครับ มาที่โค้ดครับ แล้วเราก็เลื่อนมาที่โค้ดนะครับ button ของเรานะครับตรงนี้นะครับยังไม่ได้พาลบนะครับ ตั้งแต่นะครับ อี พี เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เราคอมเมนต์ไว้นะครับไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้ฟอร์มตัวนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สีเขียวนี่ลบทิ้งได้นะครับ ตั้งแต่น้อยกว่าตกใจขีดขีดมาจนถึง บี อาร์ บี อาร์ นะครับ ขีดขีดนะลูกศรนี้กด delete ไปได้เลยครับ จะได้ไม่งงนะครับ โค้ดเราจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอานะครับบันทึกมาใส่คำข้างหน้าคำว่าบันทึกข้อมูลก็เอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างหน้าบันทึก Ctrl V ลงไปแบบนี้เคาะวรรคหนึ่งครั้งเหมือนเดิมครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ มา refresh ดูครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนะครับไอคอนนะ Font Awesome เราเรียกว่า Font Awesome ครับพวกนี้เราเรียกว่า Font Awesome เพื่อจะมาตกแต่งฟอร์มของเราให้สวยงามน่าสนใจนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ